โลกในมุมมองของ Value Investor 18 เมษายน 2563 New Normal กับการลงทุน ท่ามกลางการตกต่ำลงของหุ้นและตลาดหุ้นทั่วโลกเนื่องจากวิกฤตโคโรนาไวรัส หุ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกตัวหนึ่งคือหุ้นของ Amazon ยักษ์ใหญ่ด้าน e-commerce ของอเมริกา กลับดีดตัวขึ้นเป็น all time high คือสูงสุดในประวัติศาสตร์ที่ประมาณ 2,375 เหรียญ หรือ 77,000 บาทต่อหุ้น ในวันที่ 17 เมษายน 2563 เหตุผลคงเป็นเพราะนักลงทุนเห็นว่า Amazon ไม่ถูกกระทบจากวิกฤตครั้งนี้ ว่าที่จริงดูเหมือนว่าบริษัทจะมีลูกค้ามากขึ้นจนทำงานแทบไม่ทัน เพราะคนอเมริกันและทั่วโลกต่างก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อขายสินค้าจากการไปซื้อหน้าร้านมาซื้อขายผ่านทางอินเทอร์เน็ต ผ่าน Amazon เป็นจำนวนมาก และนักลงทุนก็เชื่อว่า เมื่อคนหันมาใช้ช่องทางนี้แล้ว พวกเขาก็จะไม่หันกลับไปซื้อจากหน้าร้านเท่าเดิม แม้ว่าการระบาดของโควิด-19 อาจจะผ่านไปแล้ว เพราะการซื้อขายทางอินเทอร์เน็ตนั้นมันดีกว่าการไปซื้อที่หน้าร้านที่ต้องเสียเวลามากกว่า และราคาก็อาจแพงกว่าด้วย มาตรฐานใหม่หรือ New Normal ของการซื้อขายสินค้าทางอินเทอร์เน็ตน่าจะกำลังเกิดขึ้น และมันส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนและหุ้นของบริษัทธุรกิจต่างๆอย่างลึกซึ้ง มาดูกันว่าโควิด-19 น่าจะกำลังสร้าง New Normal กับประเทศไทยทางไหนบ้าง สิ่งแรกก็คงเป็นเรื่องเดียวกันคือการซื้อขายผ่านทางอินเทอร์เน็ตที่ไทยเองนั้นยังไม่มีมากเมื่อเทียบกับการซื้อขายผ่านหน้าร้านก่อนเกิดโควิด-19 การแพร่ระบาดของไวรัสทำให้คนไทยจำนวนมากต้องสั่งสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ตหรือช่องทางสื่อสารอื่นๆ เฉพาะอย่างยิ่งก็คืออาหารพร้อมกินที่ร้านและภัตตาคารต่างก็ปิดไม่ให้นั่งกินที่ร้าน นอกจากนั้นการปิดห้างค้าขายสรรพสินค้าเกือบทั้งหมด ก็บังคับให้คนที่ต้องการสินค้าต่างก็ต้องสั่งผ่านอินเทอร์เน็ต ที่ทำให้คนเริ่มคุ้นชินกับการสั่งสินค้าโดยไม่ต้องไปดูที่หน้าร้าน และพวกเขาก็เริ่มรู้สึกว่านี่นอกจากจะเป็นการเลี่ยงการติดเชื้อไวรัสแล้ว มันยังเป็นวิธีการที่ดี สะดวก และถูกกว่าการไปซื้อของที่หน้าร้าน ผลก็คือหลังจากวิกฤตผ่านไป พวกเขาก็จะยังคงสั่งซื้อของจำนวนมากผ่านอินเทอร์เน็ต ธุรกิจการขายสินค้าผ่านหน้าร้านอาจจะไม่รุ่งเรืองเหมือนเดิมอีกต่อไป ผลกระทบที่เห็นได้ชัดก็คือ ตัวร้านค้าอาจจะขายของได้น้อยลง ทำเลของร้านอาจจะมีค่าน้อยลง บางแห่งอาจจะไม่คุ้มที่จะมีร้าน ช้อปปิ้งมอลล์อาจจะขายของได้น้อยลง ซึ่งจะทำให้ธุรกิจนี้ไม่เป็นธุรกิจที่ดีสุดยอดในประเทศไทยอีกต่อไป ว่าที่จริงในสหรัฐเองนั้น ร้านค้าจำนวนมากรวมถึงร้านระดับครีมจริงๆ ต่างก็ปิดตัวไปแล้วจำนวนมากจนแทบจะเป็นธุรกิจที่กำลังจะตาย ในประเทศไทยเองนั้น ธุรกิจนี้ยังดีอยู่ และมีราคาหุ้นที่แพงมากจนถึงวิกฤตโควิด-19 หลังจากวิกฤตครั้งนี้ผมคิดว่าคนไทยก็น่าจะยังเดินห้างอยู่ เนื่องจากห้างเป็นที่ที่ติดเครื่องปรับอากาศ และเป็นแหล่งรวมของความบันเทิงและกิจกรรมที่เราต้องทำหลายๆอย่าง โดยเฉพาะในวันหยุด อย่างไรก็ตาม พวกเขาน่าจะซื้อสินค้าน้อยลง และทำให้ช้อปปิ้งมอลล์มีมูลค่าน้อยลง
ตัว
New Normal ที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของสื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มาแทนการพบกันต่อหน้า อานิสงส์จากนโยบาย Social Distance ที่ทำให้คนไม่มาอยู่ใกล้กันเพื่อเลี่ยงการติดและแพร่เชื้อไวรัส เรื่องที่สำคัญและน่าจะมีผลต่อไปหลังโควิดก็คือการทำงานที่บ้าน ซึ่งแทบทุกบริษัทต่างก็ทำกันในช่วงนี้ การทำงานที่บ้านนั้น ก่อนหน้านี้ก็มักจะพูดกันว่าไม่ได้ผลดี เนื่องจากเหตุผล108 ซึ่งรวมถึงการที่ไม่สามารถตรวจสอบได้จริงว่าทำงานจริงหรือไม่ ทำเต็มเวลาหรือไม่ รวมถึงความคิดที่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันที่ออฟฟิศจะมีการประสานงานหรือระดมสมองได้ดีกว่า ดังนั้นระบบการทำงานที่บ้านก็เป็นได้แค่งานบางอย่างหรือบางบริษัท แต่เมื่อถูกบังคับว่าแทบทุกฝ่ายงานจะต้องทำงานที่บ้านเป็นการชั่วคราว พวกเขาก็ทำได้ และในระหว่างนั้นก็อาจค้นพบความจริงว่าการทำงานที่บ้านนั้นไม่ได้ลดประสิทธิภาพอย่างที่กลัวกัน การประชุมกลุ่มเพื่อระดมสมองก็ทำได้เหมือนเดิมผ่านระบบคอนเฟอเรนซ์ที่มีประสิทธิภาพสูงและใช้งานง่ายมาก โดยรวมแล้วประสิทธิภาพการทำงานไม่ได้ด้อยลง ว่าที่จริงทุกอย่างอาจจะดูดีขึ้นด้วยซ้ำ จนอาจจะสามารถลดคนทำงานลงได้ เช่นเดียวกัน พื้นที่ ต้นทุน และค่าใช้จ่ายในสำนักงานก็สามารถลดลงได้มาก ดังนั้นหลังจากวิกฤตผ่านไป บริษัทก็อาจให้พนักงานทำงานที่บ้านต่อไปในหลายๆส่วนงานก็เป็นได้ ผลกระทบก็คือ อสังหาริมทรัพย์ที่เป็นตึกสำนักงานก็คงมีการเติบโตน้อยลง การเดินทางประจำวันก็อาจไม่มากเหมือนก่อนวิกฤตโควิด-19 อาจจะเป็นไปได้ที่รถยนต์ที่วิ่งตามท้องถนนในช่วงเร่งด่วน อาจจะไม่ติดเท่าเดิม เช่นเดียวกับระบบขนส่งมวลชน เช่น รถลอยฟ้า หรือรถใต้ดิน อาจจะไม่โตเหมือนเดิมอีกต่อไป หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะคุ้นเคยกับสภาพที่รถติดและการเดินทางที่เบียดเสียดมากในเมืองหลวงในช่วงเวลาเร่งด่วนในช่วงก่อนวิกฤต แต่ครั้งนี้มันอาจจะไม่เหมือนเดิม โดยเฉพาะถ้าจำนวนคนที่ต้องเดินทางไปทำงานในสำนักงานลดลงไปสัก 10% หลังวิกฤตโควิด-19 เป็นต้น การเรียนของนักเรียนและนักศึกษาในช่วงวิกฤตที่โรงเรียนและมหาวิทยาลัยต่างก็ต้องปิดนั้น ถูกทำผ่านระบบคอนเฟอเรนซ์ เช่นระบบซูมและระบบอื่นๆนั้นดูเหมือนว่าจะมีประสิทธิภาพดีมาก นักศึกษาที่เรียนนั้นสามารถทำกิจกรรมแทบทุกอย่างซึ่งรวมถึงการนั่งเรียน สอบถามอาจารย์ ถกเถียงและสัมมนากันสดๆ ระหว่างคนในห้อง และเข้าสอบได้โดยไม่ต้องมาที่มหาวิทยาลัยเลย หลังจากโควิด-19 แล้วผมคิดว่าความเคยชินที่รู้สึกว่าการนั่งเรียนที่บ้านหรือที่อื่นโดยไม่ต้องไปที่มหาวิทยาลัยนั้นสบายและประหยัดกว่ามาก ทำให้ผมคิดว่าระบบนี้จะอยู่ต่อไป ซึ่งจะทำให้ความจำเป็นที่จะต้องมีสถานที่เพื่อทำการเรียนและสอน โดยเฉพาะของมหาวิทยาลัยนั้นน้อยลงมาก การปิดตัวหรือลดขนาดของมหาวิทยาลัยไทย โดยเฉพาะของเอกชนหลายๆแห่งจะเร็วขึ้นไปอีก สุดท้ายที่ดูเหมือนว่าจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการลงทุนก็คือเรื่องของสังคมและการเมืองที่พัฒนาและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมาตลอดในยุคของการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตและไร้พรมแดน โควิด-19 ได้ทำให้ความคิด ความเชื่อ ค่านิยม และอุดมการณ์ต่างๆของคนเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การตอบสนองของรัฐ สังคม และประชาชน ทำให้เกิดการต่อสู้ของคนในสังคมและการเมืองอย่างรุนแรงผ่านโลกไซเบอร์ ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อน ในช่วงเวลานี้และต่อไปจะเกิด New Normal ในแง่ที่ว่าสนามรบหรือสนามของการแข่งขันอยู่ในอินเทอร์เน็ต และคนที่ต่อสู้หรือแข่งขันนั้นมีอินเทอร์เน็ต account เป็นอาวุธ นักการเมืองที่จะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับและเด่นดังในปัจจุบัน และในอนาคตก็คือคนที่มีผู้ติดตามและได้รับความเชื่อถือในอินเทอร์เน็ตมากที่สุด ทั้งๆที่บางทีก็ไม่ได้อยู่ในประเทศด้วยซ้ำ นักแสดงหรือดาราที่จะมีชื่อเสียงสามารถทำเงินได้สูงก็คือคนที่เป็นเน็ตไอดอลที่มีคนติดตามมาก และได้รับการยอมรับจากสังคมของคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตแทบจะตลอดเวลา ตรงกันข้าม ดาราคนไหนที่ถูก sanction ก็อาจจะดับได้ง่ายๆ รัฐบาลหรือคนที่มีหน้าที่ในการบริหารงานสาธารณะนั้น ถึงที่สุดแล้วก็จะถูกสังคมไซเบอร์ควบคุม ให้ต้องปฏิบัติตามแทนที่จะเป็นฝ่ายค้าน และในสังคมของอินเทอร์เน็ตนั้น บ่อยครั้ง คนที่มีอิทธิพลบางทีก็ไม่จำเป็นต้องมีตัวตน แต่มีอำนาจสูงมาก ถ้ามีความรู้และข้อมูลนำเสนอให้คนในสังคมเห็นชอบได้ การเข้ามาของอำนาจใหม่ที่ยิ่งใหญ่ของคนในอินเทอร์เน็ตนั้น อาจทำให้เกิดการปะทะกับ Establishment หรืออำนาจเดิมซึ่งยังอยู่ในโลกเก่า และนี่ก็อาจจะก่อให้เกิดความรุนแรงที่กระทบกับการพัฒนาของประเทศ หรือเป็น Country Risk หรือความเสี่ยงของประเทศ ซึ่งจะส่งผลต่อการลงทุนอย่างรุนแรงได้ นี่เป็นสิ่งที่นักลงทุนจำเป็นที่จะต้องรู้ และสถานที่ที่ดีที่สุดในการติดตามพัฒนาการต่างๆ ก็คือใน Twitter ที่เป็นแหล่งที่มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นสูง โลกในมุมมองของ Value Investor ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร 18 เมษายน 2563